เบญ เรวิญานันท์ คบพระเอกดัง สอง ปี แต่เปิดตัวไม่ได้ นักแสดงสาวเจ้าเสน่ห์ เบญ ถูกมดดำคชาภาล้วงความลับวีรกรรมความรัก เคยคบพระเอกที่ไม่มีใครรู้ ทั้งยังมีนักแสดงเด็กกว่ามาสารภาพว่าชอบขอคุย กลางกองถ่ายละคร พิธีกรฝีมือปากกล้า มดดำคชาภา เปิดว่าเบญ เรวิญานันท์ มีผู้ชายมาสารภาพรัก มาขอจีบเยอะ ถามต่อว่าดารารุ่นน้องที่มาจีบสารภาพรัก ตอนปิดกล้องพอดีคือใคร สาวเบญถึงกับเขิน แล้วบอกนี่รู้ดีนะเนี่ย ใครบอกเนี่ย หนูเอาไหมลูก เด็กๆเอาไหม เบญก็ตอบชัดว่าไม่ค่ะ แล้วก็ปฏิเสธเขายังไง สาวเบญยืนยันว่าบอกไม่ได้ว่าเป็นใคร พร้อมกับเล่าในวันที่ปิดละคร ทั้งเขาและเรา ทั้งยังเอะใจว่า อยู่กันมาทั้งเรื่อง วันนี้อีกฝ่ายกลับมามองเราแปลกๆ ถ่ายเสร็จก็ไม่ยอมกลับ แล้วหาจังหวะที่เรายืนอยู่คนเดียว เขาเดินมา เขาก็ถามพี่ครับ ตอนนี้มีคนคุยหรือยัง เราก็ตอบว่ายัง เรื่องจริงยังไม่มี แล้วเขาก็บอกว่าผมขอพูดตรงๆ ผมชอบพี่ ขอคุยด้วยได้ไหม ส่วนตัวอึ้งไม่เชื่อ เพราะอยู่กันมาทั้งเรื่อง เขาไม่มีทีว่าจะชอบเรา อยู่ในกองไม่ค่อยสนิทกัน เจอน้อยมาก เลยถามกลับว่าล้อเล่นหรือเปล่า เขาบอกพูดจริงๆครับ ส่วนตัวไม่อยากปฏิเสธต่อหน้า ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน เพราะต้องไปแต่งตัวเตรียมถ่ายซีนต่อไป ทุกวันนี้ยังเจอแบบเป็นเพื่อนกันได้ ไม่ได้เหม็นขี้หน้า ไม่ได้ทะเลาะกัน อีกฝ่ายก็ฟีลฝรั่งก็แค่ไม่ชอบ เป็นเพื่อนกัน จากนั้นมดดำขยี้ต่อพระเอกดังด้วยบอกว่าหนูอยู่เฉยๆ ห้ามเปิดตัว ถ้าเธอไม่เล่าความจริง ฉันจะแฉพระเอก ไม่ใช่อยู่ในตึกเราด้วยนะ ดีเจดาด้าบอกว่าพระเอกดัง เบญรีบทำมือปาม ทำเอาฮาลั่นรายการ ถามว่าต้องปิดบังความลับขนาดไหน ไปเจอกันที่ไหน ถามรัวๆ จนเบญถอนหายใจ ตอบว่า ตอนนั้นเหมือนเขาไดเรกไอจีมา แต่เจอกัน ตอนนั้นหนูเป็นนางแบบที่เชียงใหม่ ยังไม่ได้เข้าวงการ นานเป็นปีกว่าจนจะคุยกับเขา ถามว่าคบกันนานไหมที่ต้องปิดบัง เบญกล่าวว่าหนูคบกับเขาเกือบสองปี ตอนคบกับเขาหนูกำลังเข้าวงการ แต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วมันจะซีเรียสเรื่องการเปิดตัว ไม่เหมือนสมัยนี้เปิดตัวกันเต็มที่ ช่องเราก็ห้ามด้วย